สวัสดีครับ ผม TDKILL เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Half Speed หรือว่า Half Time ในโปรแกรม FL Studio โดยใช้ Stock Plugin นะครับ สำหรับเทคนิค Half Speed หรือ Half Time จะเป็นเทคนิคที่ทำให้เสียงที่เราใช้งานมีความเร็วลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นการนับในจำนวน หนึ่ง บาร์นะครับ โดยเทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคที่นิยมใช้ในบีทสไตล์ฮิปฮอปหรือแทร็ปนะครับ แต่เพื่อนๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในแนวต่างๆได้เช่นกัน สำหรับปลั๊กอินที่เราจะใช้กันในวันนี้มีชื่อว่า Gloss Beat เป็น Stock Plugin ของ FL Studio นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลำดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆทำการเปิดตัวปลั๊กอิน Gloss Beat ใน Channel Mixer ที่เพื่อนๆต้องการนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ของผมจะใช้ที่ Channel ที่ สี่ ให้มาที่ Track Inspector นะครับ หรือว่า Slot Effect ตรงนี้นะ แล้วก็ทำการเปิดตัว Plugin ขึ้นมา เดี๋ยวผมขยายนิดนึง จากนั้นก็ให้เพื่อนๆดึงตัวโหนดตรงนี้นะครับ มาที่ลบสอง แล้วก็คลิกขวาเลือกเป็น Single Curve แบบนี้นะครับ เท่านี้เราก็จะได้เสียงแบบ Half Time หรือมีความเร็วลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในจำนวน หนึ่ง บาร์นะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายเสริมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ สำหรับสัดส่วน speed เนี่ยมันจะแบ่งตามเส้น grid เลยนะครับ โดยจุดเริ่มแรกเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ลดลงมาตรงนี้จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะใช้กันนะครับ แล้วก็ลดลงมาก็จะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จบที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นความเร็วแบบติดลบนะครับ ถ้าเพื่อนๆดึงโหนดลงมาล่างสุดมันจะกลายเป็น reverse นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า สำหรับครึ่งแรกนะครับจะเป็นเสียง original นะครับ แล้วก็ครึ่งหลังจะเป็นเสียงตัว half time นะ โดยการเปิดปิดผมจะใช้ Automation เป็นเครื่องมือที่ใช้เปิดปิดตัว plugin อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ในส่วนของ half time ผมได้ใช้ Automation เปิดในส่วนของการปรับ อี คิว ด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำการ balance เสียง Original กับเสียงตัวที่ทำการลด speed มันลงให้มีเสียงที่ใกล้เคียงกันนะครับ